สวัสดีค่ะ สำหรับคำร้องขอหนังสือติดต่อเก็บข้อมูล 1. นักศึกษากรอกคำร้องและลงชื่อให้เรียบร้อย ถ้าหน่วยงานที่ต้องการติดต่อเก็บข้อมูลประเภทเดียวกันมีหลายหน่วยงาน ให้เขียนลงกระดาษ A4 แนบเพิ่มเติมมาได้ จุดสังเกตที่ 1 โดยระบุติดต่อ หมายถึง ให้เขียนตำแหน่งผู้มีอำนาจอนุญาตให้เก็บข้อมูลของหน่วยงานที่จะติดต่อ เช่น ผู้อำนวยการโรงพยาบาล หรือเกษตรจังหวัด หรือหัวหน้าฝ่าย 2. ติดต่อให้อาจารย์ที่ปรึกษาหัวข้อวิจัยเป็นผู้ลงนาม 3. นักศึกษาจัดส่งคำร้องที่งานบริการการศึกษาคณะได้ด้วยวิธีการ 3 ทางเลือกก็คือ 1. ยื่นคำร้องด้วยตนเอง 2. สแกนเอกสารจัดส่งทางอีเมลคณะอักษรศาสตร์ที่ arts@su.ac.th 3. ให้อาจารย์ที่ปรึกษาหัวข้อวิจัยจัดส่งที่งานบริการการศึกษา กรณีหน่วยงานที่ต้องการติดต่อเก็บข้อมูลเป็นหน่วยงานภายนอกของมหาวิทยาลัย นักศึกษาผู้ยื่นคำร้องต้องมารับจดหมายติดต่อเก็บข้อมูลแล้วดำเนินการจัดส่งไปยังหน่วยงานด้วยตนเอง